การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีคุณยายใจดีชื่อว่ายายหวานอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆริมแม่น้ำยายหวานอายุเยอะแล้วแต่จิตใจยังสดใสราวกับดอกไม้แรกแย้มคุณยายมีสัตว์เลี้ยงตัวพิเศษที่ไม่เหมือนใครนั่นคือฮิปโปน้อยชื่อว่าปุ๊กปุ๊ก ปุ๊กปุ๊กตัวกลมใบหน้าดูซื่อๆและชอบทำหน้าเหมือนคนกำลังคิดอะไรอยู่ตลอดเวลามันเป็นลูกฮิปโปที่น่ารักแต่ซนเป็นที่สุด ตอนที่ยายหวานเจอปุ๊กปุ๊กครั้งแรกมันติดอยู่ในพงหญ้าริมแม่น้ำตัวเปียกโชกและดูเหงาคุณยายไม่รอช้ารีบเข้าไปช่วยและอุ้มปุ๊กปุ๊ก กลับบ้านแม้จะหนักไปหน่อยแต่ยายหวานก็ไม่บ่นสักคำ เอาล่ะเจ้าตัวเล็กตั้งแต่วันนี้เธอคือสมาชิกใหม่ของบ้านฉันนะยายหวานพูดพร้อมกับยิ้มปุ๊กปุ๊กก็เอาหัวดุนแขนยายอย่างขอบคุณ ทุกเช้ายายหวานจะตื่นมาหุงข้าวพร้อมกลิ่นขนมปังอุ่นๆปุ๊กปุ๊กชอบขนมปังมากพอเห็นคุณยายหยิบมาก็จะรีบกลิ้งตัวไปนั่งใกล้ๆทำตาแป๋วเหมือนขอขนม นอกจากนั้นปุ๊กปุ๊กยังชอบเล่นน้ำมาก ถ้ามีโอกาสมันจะลงไปแช่ในอ่างน้ำหลังบ้านทุกวัน แต่ที่ตลกคือไม่ว่าจะตัวเล็กแค่ไหนมันก็ชอบทำตัวเหมือนฮิปโปใหญ่วันหนึ่งมัน พยายามลงไปนอนในกะละมังของยายแต่กะละมังแตกดัง เพล้ง ทำเอายายหัวเราะจนปวดท้อง เจ้าตัวนี้นี่ขยันสร้างเรื่องจริงๆยายหวานพูดทั้งที่ยังหัวเราะ วันหนึ่งยายหวานพาปุ๊กปุ๊กไปเดินตลาดทุกคนแปลกใจที่เห็นฮิปโปเดินไปมาในหมู่บ้านแต่พอเห็นท่าทางน่ารักของมันทุกคนก็อดยิ้มไม่ได้ ปุ๊กปุ๊กเดินดมของไปเรื่อยเจอผลไม้ก็อยากลองชิมเจอร้านขนมปังก็เอาจมูกดุนดุนจนเจ้าของร้านต้องใจอ่อนยื่นขนมปังชิ้นใหญ่ให้มัน แต่เรื่องสนุกก็เกิดขึ้นเมื่อปุ๊กปุ๊กเจอบ่อปลาหน้าร้านขายปลามันกระโดดลงไปในบ่อ ทันทีน้ำกระเด็นเต็มไปหมดทำให้เจ้าของร้านโวยวายลั่น ยายหวานฮิปโปของยายลงไปว่ายในบ่อปลาแล้ว ยายหวานรีบขอโทษพร้อมกับช่วยพาปุ๊กปุ๊กขึ้นจากบ่อแต่แทนที่จะโกรธทุกคนกลับขำกันใหญ่เพราะไม่เคยเห็นฮิปโปซนขนาดนี้ ตอนเย็นยายหวานกับปุ๊กปุ๊กมักจะนั่งเล่นที่ริมแม่น้ำด้วยกันยายจะเล่านิทานเก่าๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงเจ้าชายและสัตว์ในป่าปุ๊กปุ๊กไม่เข้าใจหรอกแต่ชอบฟังเสียงนุ่มๆของยาย มันจะเอาหัวซบตักของยายแล้วหลับไปอย่างมีความสุข บางวันยายหวานจะร้องเพลงกล่อมปุ๊กปุ๊กก็จะกระดิกหูตามจังหวะเหมือนเข้าใจยิ่งเวลา ที่ฟ้าครึ้มและฝนตกเสียงเพลงของคุณยายทำให้บรรยากาศอบอุ่นและปลอดภัย วันหนึ่งปุ๊กปุ๊กดันไม่สบายมันนอนซึมไม่สนเหมือนเคย ยายหวานกังวลใจมากรีบต้มน้ำขิงให้มันดื่มและหาผ้าห่มมาห่อตัวมันไว้คุณยายใช้มือค่อยๆลูบหัวของมันอย่างแผ่วเบาพร้อมพูดว่าไม่ต้องห่วงนะปุ๊กปุ๊กเดี๋ยวก็หายแล้วยายจะดูแลเธอเอง หลังจากพักผ่อนสองสามวันปุ๊กปุ๊กก็กลับมาร่าเริงเหมือนเดิมและไม่ลืมที่จะเอาหัวดุนขอบคุณยาย ไม่นานหลังจากนั้นคุณยายกับปุ๊กปุ๊กกลายเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านเด็กๆมักจะมา ขอเล่นกับปุ๊กปุ๊กและยายหวานก็คอยสอนให้พวกเขารู้จักดูแลสัตว์อย่างอ่อนโยน สัตว์ทุกตัวมีหัวใจเหมือนกับเรายายหวานบอกเด็กๆถ้าเราให้ความรักพวกมันก็จะตอบแทนเราด้วยความรักเช่นกัน ยายหวานกับปุ๊กปุ๊กใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันไปอีกนานแสนนานทุกวันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความรักและมิตรภาพไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนทั้งสองก็ยังคงเป็นเพื่อนแท้ของกันและกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความรักและเข้าใจไม่เพียงแต่ทำให้สัตว์มีความสุขแต่ยังเติมเต็มหัวใจของเราด้วยความอบอุ่นเช่นกัน